ได้เวลาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วจ้า <laughs> ได้เวลาเปลี่ยนผ้าปูแล้ว หลายมื้อหลายเว็นแล้ว เป็นเกือบจะถึงเดือนละมั้งว่าจะเปลี่ยนว่าจะเปลี่ยนกะแล้วเลยกะขาดเลยจั่งซี้นะ ได้ฤกษ์ได้ยามแล้ว จริงมันต้องเปลี่ยนสองอาทิตย์ก็เปลี่ยนหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นไปได้ก็เปลี่ยนทุกอาทิตย์เนาะ อันนี้ก็เอ้ยรอไปซะ เป็นเดือนเลยล่ะเนี่ย เป็นเดือนเลย ฝุ่นเยอะ ฝุ่นแยะ เปลี่ยนบ่ยากเลยแต่ว่าก่อนสิได้เปลี่ยนนี่ มัน มันก็จั่งทรงคันคานนะ <laughs> อ่ะมันก็เปลี่ยนแป๊บเดียวเองเลย ก็บ่ได้ยากอิหยังเลย เรียบร้อยแล้วนะ เปลี่ยนบ่ได้ยากเลย แต่ก่อนสิเปลี่ยนนี่ มันคือคร้านคร้านมันคือยากยากเนาะ <laughs> ก่อนสิเปลี่ยนนี่ มันคือทรงยากยากซั้นดอกวะ คือเป็นทรงคร้านคร้านเฮ็ดจั่งซี้นะ เออ พอได้เปลี่ยนแล้วก็แป๊บเดียว หมอนใหม่มันเลยขาว หมอนเก่าสิเหลืองเหลือง <laughs> บ่ได้ซักล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหาหม้องตากยากซี้นะ ก็เลยบ่ได้ซัก ซื้อใหม่เอา แป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ดูดฝุ่นแหน่จักหน่อย หลายคักแหละ ตุ๊กตา อืม อืม หมอนข้าง เด็ดดี แดดดี <laughs> อันนี้เตียงพ่อพ่อกับแม่ มีเตียงลูกอีก ที่นอนลูกอยู่ข้างล่าง โอ้แป๊บเดียวก็เหงื่อโชกเลยเด้อ บ่ว่าเด้อนี่ ออกกำลังกายไปในตู้เลยเด้อนี่ เผาผลาญเลยเด้อนี่ เพราะว่าอากาศมันร้อนอยู่แล้วเนาะ เผาผลาญไปในตู้เลยเด้อนี่ ของเราจะใช้หมอนนอนใส่หมอนสองใบ เรียบร้อย อันนี้ของ ของแม่เรียบร้อย ของพ่อกับแม่เรียบร้อยแล้วก็สิมาเปลี่ยนให้ลูกชายอยู่ข้างล่าง สิมาเปลี่ยนให้ลูกชายอยู่ข้างล่างไง นี่ของเขานี่ที่นอนลูกชายข้างล่าง ให้สิมาเปลี่ยนอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นที่นอนแล้วก็เป็น ผ้านวมปูให้อีกเที่ยหนึ่ง เปิด เครื่อง ฟอกอากาศก่อน ผ้าปู มีผืนเล็กผืนเดียวกะ ใส่ผืนใหญ่เอา หกฟุตเอา เรียบร้อย ของทรายก็เรียบร้อยสวยงาม เศร้าแหบแหบ ใส่ปลอกหมอนให้เพิ่น เพิ่นใส่หมอนสองใบโอ้แต่พ่อว่ามันคือแอร์มันคือบ่เข้ามามันคือร้อนแท้ บ่ได้ปิดประตูไว้เพราะว่าเปิดแอร์ข้างนอกซั่นเดะ แอร์มันคือบ่ เข้ามาข้างในวะ ร้อนเนาะ อืม กับเปลี่ยนแล้วก็จะ ดูดฝุ่นจั่งซี้นะ ดูดฝุ่น เปลี่ยนผ้าปูแล้วก็สิดูดฝุ่น ในห้อง อืมต้องขยันมาเปลี่ยนบ่อยๆนั่นเอง <laughs> ผ้าเน่า เพิ่นตั้งแต่น้อยน้อยแม่เอาไปไว้ในตู้เพิ่นไปซอกมาอีกนะ ร้อนเลยนะ ไปปิด เอาผ้าไปตัน แอร์ซั้นแหล้วประตูปิดประตูซั้นแหล้วแอร์มันก็เลยบ่เข้ามา เพราะมันร้อนล่ะ เอาสายมันไปใส่ไหน ให้มันหลุดเหรอ เชือกหาย เชือกหลุด มัดเอา ยัง ทางนี้ยังอยู่ เสือก ทางนี้หลุด มัดไหม เดี๋ยวมันหลุด โทรศัพท์แบตจะหมดแล้ว โอ้ใส่ยากขนาด มันคือแน่นคักแท้ แน่นมาก โอ้ย สุดยอดเลยเนี่ย โอ้โห ใส่ยากคักเลย โอ้ย ยากแม่งเลย เรียบร้อย โอ้ยเหี่ยแตกสาสาโลด ตายตาย เหี่ยแตกสาสา หอนคักหอนแน่ อืม บัดทีนี้ เอาออกก่อน เปิดประตูให้มันเย็นก่อน เรียบร้อยแล้วก็ จะดูดฝุ่น มันก็จะเสียงดัง แค่นี้แหละเนาะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่มารับชมรับฟังด้วยจ้า